หมิงชาลิสาเคลียร์ข้อครหาท้องก่อนแต่งคบสามี1 ปีจัดงานวิวาห์หมิงชาลิสาเปิดใจที่แรกหลังแต่งงานกับสามีหนุ่มนอกวงการ อัดวิสุทธ์หลังคบหาดูใจกันมาแค่1 ปีจนโดนเมาว่าท้องก่อนแต่ง พร้อมเผยความรักระยะไกลวิดีโอคอลกันตลอด 24 ชั่วโมงแต่งงานแบบนี้ไม่รู้ว่าสาวหมิงเตรียมตัวออกจากวงการย้ายไปอยู่กับคุณสามีที่จังหวัดอุดรธานีหรือเปล่าโดยเจ้าตัวเล่าผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ทางช่องวัน 31 ที่มีเบนซ์พรชิตาและดีเจพุทธพุทธิชัยเป็นพิธีกรดำเนินรายการ ข่าวเกี่ยวข้องภาพในตำนานหมิงประกบจักรวาลแม่ปุ๊กผ่านมา 20 ปี ปัจจุบันสวยเหมือนถูกสตาร์ฟไว้ ช่อดอกไม้ปริศนา ส่งมาเซอร์ไพรส์หมิงแฟนๆแห่แซวหรือจะเป็นหนุ่มใจป่าที่ส่งมาตอนนี้สถานะเปลี่ยนแล้วตอนนี้คุ้นกับคำว่ามีสามีหรือยังหมิง ไม่คุ้นเลยค่ะ เมื่อเช้าพูดคำว่าแฟนเขาบอกอย่ามาแฟนภรรยาหมิงบอกไม่เอาอย่าเพิ่งหมิงเขินเมื่อกี้ดูรูปตอนนี้หมิงก็เขิน อยากให้เล่าถึงบรรยากาศวันที่ 16 ที่ผ่านมาหน่อยเป็นไงบ้างมันอบอวลด้วยความรักขนาดไหนหมิง รู้สึกเสียใจเพราะทุกคนที่อยู่ในงานเป็นคนที่หมิงรัก หมิงอยากกอดทุกคนแต่หมิงไม่ได้พูดคุยกับใครแม้แต่คำเดียว หมิงก็ไม่รู้นะว่าการแต่งงานเราจะไม่มีเวลาคุยกับใครเลย แม้กระทั่งกินข้าวตอนกลางคืนจำไม่ได้ว่าใครมาบ้างต้องไปดูในคลิปคนที่แท็กเข้ามา ที่บอกว่าเสียใจตรงที่ว่าเราไม่ได้คุยกับใคร เราไม่ได้ถ่ายรูปคู่กับใครแล้ว เราก็ไม่ได้ขอบคุณเขา เรารู้สึกขอบคุณทุกคนที่มาในงาน แต่จริงๆก็ยังมีตกหล่นหลายๆท่านแต่ไม่ได้ลืมนะคะ แต่มันรีบทุกอย่าง3 อาทิตย์จัดงานมันลืมไปหมดหมิงไม่ได้บรีฟคุณพ่อคุณแม่บนเวทีว่าต้องมีพูดนะ คือมันเร่งไปหมดทุกอย่างเลย ทำไมถึงต้องเร่งภายใน3 วีคขนาดนั้นหมิง มันมาจากที่เขาขอเราแต่งตอนวันเกิด ประมาณวันที่ 26 พฤศจิกายน หมิงเคยคุยกับเขาเรื่องการแต่งงานมาแล้ว ว่าหมิงจะไม่แต่งปีชง คือปีนี้มันเป็นปีชงของหมิง หมิงพูดตั้งแต่แรกแล้วว่าหมิงไม่แต่งปีหน้า ถ้าพี่จะแต่งแต่งปีถัดไปแล้ว พอดีตอนนั้นที่คุยกันเขาถามว่าแล้วหมิงนับวันไหนเหรอที่เป็นปีชง หมิงก็บอกว่าตรุษจีนปีนี้ ประมาณ 27-28 นะ เขาก็บอกว่าถ้าแบบนั้นก็แต่งก่อน 27-28 แล้วกัน แล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวไปที่วัดกันเลย ทีนี้หมิงได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าคุณวัดโพ หมิงบอก หลวงพ่อครับหมิงปีชงหมิงอยากแต่งก่อนตรุษจีนตอนแรกหลวงพ่อจิ้มมาวันที่ 27 เราก็ชื่นใจหน่อยเพราะอีกประมาณ2 เดือน แต่ทีนี้หลวงพ่อติดภารกิจเชิญนิมนต์ไปต่างประเทศหลวงพ่อเลยย้ายมาเป็นวันที่ 16 ทุกคนก็เหวอแล้วช่วงนั้นคือช่วงปีใหม่ทุกคนต้องหยุดปีใหม่มันเลยกลายเป็นเหลือ3 อาทิตย์เท่านั้นที่หมิงจัดงานแต่ง หลายคนอยากรู้ว่าทำไมแต่งเร็วคบกันปีเดียวเองมันเร็วไปหมดเลยมีเบบีหรือเปล่า หมิง ไม่เลยพี่เขาเข้ามาด้วยความตั้งใจตั้งแต่วันแรกที่เจอเราเขาก็ถามเราเลยว่าอยู่อุดรธานีได้ไหม ย้อนกลับไปเจอกันได้ยังไง หมิง เรื่องความรักครั้งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่มีผู้จัดการของหมิงตอนนั้นเราไปไหว้พระกับคุณแม่ที่ญี่ปุ่น พี่โอมผู้จัดการหมิงเองเขาโทรหาถามว่าหมิงอยู่ไหนหมิงบอกอยู่ญี่ปุ่นเขาบอกว่ากลับมาเจอกันหมิงก็ถามว่าทำไมเขาบอกเอาหน้าฉันจะพามาดูว่าที่น้องเขยของฉันหมิงก็คิดว่าพูดเล่นเลยถามว่าพี่อยู่ไหนเขาบอกมาทำกฐินที่อุดรธานี เสร็จแล้วกลับมานัดจริงหลังจากวันเกิดหมิง1 วันเขาบอกว่าว่างไหมหมิงก็ไม่ได้คิดอะไรก็เหมือนพี่พามาเจอรุ่นน้องเขาพอเจอเขาก็ถามว่าอยู่อุดรธานีได้ไหมเรื่องของเรื่องพี่อุ๋ยภรรยาพี่ดูสัญญาเป็นรุ่นพี่ที่สนิทกับพี่เขา แล้วพี่อุ๋ยกับพี่โอมเป็นเพื่อนสนิท